สวัสดีจ้ะทุกคน ปนัดนะ วันนี้ ปนัดจะทำซอสสตรอเบอรี่ เอาไว้แต่งหน้าเค้ก ขั้นตอนแรกป้าก็จะเอาน้ำตาลใส่หม้อ แล้วก็เติมน้ำลงไป นำไป ตั้งไฟ ป้าจะใช้ไฟแรงก่อน พอเตาเริ่มร้อน ก็จะลดเหลือไฟกลาง ทิ้งไว้จนเดือด น้ำตาลละลายหมด จะเตรียมสตรอเบอรี่ ตัวนี้จะเป็นสตรอเบอรี่แช่แข็ง ป้าซื้อมาจากเลม่า น้ำหนักประมาณ 400 กรัม ลูกใหญ่น่ากินเนาะ น้ำตาลละลาย แล้วป้าก็ทิ้งให้เดือดต่อ ประมาณสัก 5 นาที พอน้ำตาลเดือด ได้ที่ก็จะนำน้ำตาลหรือน้ำเชื่อมร้อนๆเนี่ยไปเทราดลงบนสตรอเบอรี่ ป้าทิ้งไว้ชั่วโมงหนึ่ง หลังจากนั้นป้าก็จะกรองเอาแต่น้ำ ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยมันเย็นแล้ว น้ำตาล น้ำเชื่อมของเราเนี่ยเย็นแล้ว กรองเอาแต่น้ำ ตามด้วย แป้งข้าวโพด คนให้แป้งข้าวโพดละลายจนหมด คนจนฝ่าจะมองไม่เห็นเม็ดแป้ง แล้วก็นำเอาไปตั้งเตาอีกครั้งหนึ่ง เราจะใช้ไฟกลางนะ คนไปเรื่อยๆ จนฝาน้ำจะเดือด แล้วก็ เนื้อของซอสเนี่ยจะข้นขึ้น ถ้าเกิดว่าใครต้องการข้นก็ต้องคนให้นานกว่านี้ แต่ว่า ถ้าเห็นเป็นลายตะกร้อก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ป้าก็คนไปเรื่อยๆ พอเริ่มเห็นลายตะกร้อป้าก็หยุด เพราะว่าพอซอสมันเย็นตัวลงมันก็จะข้นลงไปอีก ซอสของป้าวันนี้เนี่ยป้าจะไม่เอาสตรอเบอรี่มาต้มรวม เพราะว่าป้าต้องการให้สตรอเบอรี่ของป้าเนี่ย ยังดูเป็นลูกสตรอเบอรี่อยู่ ไม่ให้มันแตก ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วมองเห็นลายตะกร้อ นำซอสที่กำลังร้อนๆเนี่ยไปเทราดลง บนสตรอเบอรี่ คนเบาๆ อย่าให้ลูกสตรอเบอรี่แตก เพราะว่าเราแช่กับน้ำเดือดไว้แล้วชั่วโมงหนึ่งอะลูกสตรอเบอรี่ของเรามันจะดูดน้ำเชื่อมเข้าไปมันจะนิ่มมาก หน้าตาก็จะประมาณนี้ป้าจะทิ้งไว้ให้เย็น ถ้าชอบคลิปป้านัทก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ป้าด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ วันนี้สวัสดี เจอกันคลิปหน้าจ้า